สวัสดีครับกับ Stardew Valley ครับ ก็เป็นวันสุดท้ายของปีที่สองแล้วครับ ก็จะมาลุ้นกันว่าคะแนนปู่ที่ว่าจะ work ไหม ที่ที่ที่ทำกัน เนี่ยกันรอบสุดท้ายครับ หมักไวน์แล้วขาย ได้มาเยอะโคตร <laughs> คืออันเก่าได้ไง อันเก่าก็หมักไว้กะเอาไว้แจกอะไรเงี้ย เป็นของขวัญเนี่ย ก็หลายรอบก็เยอะอยู่ ไปไปมาๆเยอะเกิน โอเคครับ วันนี้ก็เล่นด้วยกันหนึ่งวันแล้วกัน แล้วค่อยลุ้นคะแนนปู่ คาเซ่ไป หนึ่งวันเต็มๆครับ รอบนี้เดินเล่นแบบชัวร์ๆเลย วันสุดท้ายแล้วครับ เงินล้านโลครบ หัวใจ โห เกิน สิบกว่าคนนะนับดีกว่า เอาคนที่เกินแปดดวงกี่คนนะ ถึงกัสห้าแล้ว แพมถึงขึ้นสิบ จอร์จเชน สอง สาม สิบสี่คน พวกนี้ก็ได้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ แต่ก็ถึงดิ ก็เอาแค่พวกนี้กันแล้วกัน สิบสี่แล้ว เกินแล้วครับ ยังไงก็เกิน วันนี้ไปให้ของขวัญแจ๊สก็ได้ดีกว่า ดูดวงด้วย คือถ้าจะลงเหมือง ก็แนะนำให้ดูดวงนะครับ อันที่ดวงบวกหนึ่ง ดวงที่ดีที่สุดคือดวง Star Drop ก็ถ้าได้อันนั้นก็แนะนำลงดันเลย Queen of Swords กดดูด้วยนะครับ กดมันผ่านไปก็ได้แล้วเราจะได้สูตรทำอาหารมาครับ ส่วนสภาพอากาศฤดูหนาวไม่ต้องกดหรอกครับ ไม่มีประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่ จุ๊บ เอาอะไรให้เมีย เนี่ยทำผลไม้มาก็เพื่อเมียนะเนี่ย เธอกินอะไรดีวันนี้ แอปเปิลแล้วกัน ให้ได้ทุกวันครับ อ๋อ ชีวิตจริงไม่มีอย่างนี้นะ ถ้าจะมีแล้วจะได้แบบถูกใจหรือเปล่าวะ ยากอะยาก โอเคครับ วันสุดท้ายดูซิทำอะไรกันได้บ้าง น้องดาวก็คะแนนเต็ม กุญแจคีย์ หนึ่งอันสองอันครบ อะไรอีกอะ skill เต็ม skill บวกสองไปละจากละหนึ่งจากละหนึ่ง key บวกสามบวกสี่เงินล้านหนึ่งบวกเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว แต่งานอัพบ้านเต็มก็สิบสองแล้ว แมวอีกอะไรอีก ครบ น่าจะครบ ผมกะจะใช้เนยมากินแทน พวกอาหารทั่วไปครับ อาหารที่เป็นจานก็ ปลาไหลไป แล้วก็ที่เหลือก็วัตถุดิบ ไม่รู้เนยมันจะนับเป็นแบบไหนนะ แต่มันบวก เอช พี เยอะมากครับ ก็เลี้ยงวัวถูกๆก็ได้ครับ แกะเล็กๆน้อยๆ ก็เน้นวัวไป เพื่อจะเอามาเป็นอาหาร แต่ เดี๋ยวว่างๆลองให้แล้วกัน ไม่กล้าลองตอนนี้เสียดายของอยู่ แต่วันนี้ก็ทำจริงจังนะ คงอาจจะลองอะไรให้ได้ไม่เยอะ เสียดายของ นิสัยบ้าบอ เนี่ยนะครับที่แรกมีอยู่แค่นี้ก็ขยายมาอีกแถวแล้ว ผมก็คงไม่ทำแบบร้อยกว่าอันแล้วนะ ก็เอาแค่สวยเดินง่ายๆสะดวกสะดวกผมอะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะแบบกดดันไป มากเกิน เนี่ยหมักแคนเบอรี่เนี่ยได้เยอะจริง แสนกว่า แต่แคนเบอรี่ก็ ไม่ค่อยเยอะเท่า เดี๋ยว Ancient Seed ครับ ได้ถ้าทางจะเยอะอยู่ ไอ้ขนเป็ดนี่ก็เยอะดี ส่วนไข่ไก่นี่ขากระต่ายครับ ได้จนเบื่อแล้ว บางคนเขาไม่ได้นะ ผมแบบได้ตั้งแต่วันแรกๆไง ก็เลยไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ ได้จากลงดันด้วยไง งงเฉยเลยลงดันอยู่ดีดับ อ้าย อะไรของพวกนายเนี่ย เก็บให้ครบ เรียบร้อย เป็ดหรือไก่ดี คือถ้าจะเอาไข่ไปทำอาหารก็เท่าๆกันแหละ แต่ดูแล้วอาหารก็งั้นๆนะครับ คือถ้าจะลงดันทะเลทรายก็ ปลาไหลจบ ปลาไหลเท่านั้น ถูกตัวเปล่าวะ บางทีก็งงอะเช็คยากว่ะ เออ ลองหาให้ถูกอย่างนี้ มันเดินไปเดินมาไงรำคาญเหมือนกัน โอ้ กว่าจะจิ้มถูก วันนี้ไม่มีนมเลยเว้ย อะไรวะแต่ละตัว หันผิดทาง เออ <laughs> กว่าจะจิ้มโดน เออผิดตัวอีกแล้ว ไปโดนแกะ เออ แต่คุยกับตัวนี้นะ แต่พอจะจิ้มไปโดนแกะเฉยเลย โอเค ตัวไหนอีก ตัวไหนยังไม่ได้คุย มันเดินวุ่นวาย คือที่จริงรอตอนมันหลับก็ได้ครับ ปาพอแล้ว คือช่วงหลังหกโมงมันหลับอะสบาย มันจะยืนนิ่งๆให้เราจับนม <laughs> ไปกดผิด ขนแกะก็ไม่ค่อยได้ตัดหรอกครับ ก็ถ้าเอามาก็มาปั่นได้ ก็ที่จริงก็จะเอาไปทำไอ้นั่น อ่า อะไรวะ เดี๋ยวค่อยเก็บพร้อมๆกันดีกว่ามั้ง เบ็ดตกปลา เอาไปทำเบ็ดตกปลา แพทหลังจากนี้รู้สึกจะปลูกบน รอบนี้ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวไปปลูกข้างนอกก็ได้ ดอกผลทุกวันครับ แล้วผลไม่สะสมด้วย ถ้าวันนี้ลืมเก็บพรุ่งนี้ก็เก็บได้ทีละสองชิ้นเลย เราจะทำอะไรสูงสุดก็คือ Angel Seed ครับต้นนี้แหละ ได้มาแถวนึงแล้วสองเกือบสองแถวแล้ว คือได้ผลมาก็ใส่เป็นผลิตเป็น เมล็ดได้อันหนึ่งบ้างสองอันบ้างสามอันบ้าง แต่ต้นยังอยู่ไงแต่มันก็ผลิตได้ต่อเนื่อง ก็ work อยู่ พอเต็มก็จะไล่เก็บอื่นแล้วถั่วก็ไม่ใช้แล้ว ถั่วอาจจะเก็บไว้กินช่วงต้นๆ แต่ถ้า ตกปลาไหลได้ก็ปลาไหลดีกว่า ปลาไหลไปเลยคุ้มสุดแล้ว ชี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวรอบหน้ามาลองแล้วกันครับ ตอนลงดันเลยแล้วกัน คือถ้ามันไม่ทับการกินชีสก็โหคุ้มละ เลี้ยงแค่วัวกากๆก็ได้โอ้ เห็ดก็ได้จนเบื่อ <laughs> เยอะโคตรแล้วครับ วันนี้ทำอะไรดี ตกปลาอีกไหมเดี๋ยวไปซื้อเหยื่อก่อน ไปดูได้เรามีอาหารเกี่ยวกับตกปลาหรือเปล่า ต้นไม้ไม่ค่อยโตเลยครับฤดูหนาว ดูซิ ยุ้งฉางและสี่สี่ สามแถวพอครับ แต่ให้ชัวร์ก็สี่ไปเลย เพราะที่จริงผมปล่อยมันมากินนอกบ้านเหมือนกันนะ คือแบบไม่ไม่ใช่แบบ ให้กินแต่ในบ้านไง คือก็ปลูกหญ้าปลูกอะไรไว้นอกบ้านด้วย อันนี้ที่น้องๆว่า ถ้าเป็นใช้ม้าเดินแล้วมันตกใช่แล้วมันติดใช่ป่ะ ก็อาจจะขยับไปอีกแถว ดูก่อน แต่ไม่ใช้ไม้ไม่ใช้ม้าก็ได้วะ กินกาแฟเอาก็ได้ กินกาแฟก็วิ่งเร็วเหมือนกันครับ หลังๆดูแล้วท่าทางจะรวย เนี่ยตอนนี้ก็เยอะแล้วครับ <laughs> นี่คือเพิ่งมาทำช่วงหลังๆนะเนี่ย เยอะจนล้นละ อ่ะไปวันนี้คุยกับใครดี กะจะตกปลาไปเมื่อวานแล้วไม่ได้เป็ดไม่ได้อะไร แพมไหมป่ะ ถ้าซ่อมไอ้นี่แล้วมันมาโผล่อย่างนี้ทุกวันเลยไม่ต้องกลัวเลย ไปตกที่ทะเลทรายแล้วกันปะ พาทุกคนไปดูด้วย ห้าร้อยนะ จะงกทำไม ทะเลทรายมีฮะโคโคนัทดรอปต้นไม้ตัดได้ แต่ไม่มีผลนะ โอ้ตัดเร็วขึ้นมาก work เอ่อ กระตุกกระตุกนะ เก็บเก็บ ดีไหมอันนี้ก็ดีนะ หลายๆคนก็ชอบแต่กินไม่ได้นี่ว่ะ ต้องไอ้ลูกต้นกระบองเพชรเนี่ยกินได้ แล้วถ้าได้พิสมาชาร์ดอะไรที่มันสีสวยๆอะ ผลึกสามสี่สีอะสีสวยๆก็มา ใส่ที่ช่องนี้ ก็จะได้ดาบ Galaxy Sword ส่วน dungeon ก็อยู่ตรงนี้ ถ้าลงเหมืองถึงชั้นหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะมาได้ครับ ยากไหมก็ยากอยู่ เปลี่ยนอาวุธก่อน เมาส์ไม่ค่อยดีอะ นี่ฮะ เนี่ยปลาไหลโหดมาแล้ว สู้ได้อยู่แหละ เร็วดิ เสียเวลาว่ะ ไปไหนแล้ว เออ เนี่ย drop ของอยู่แหละ มาให้ดูครับ แต่เขาส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยสู้ แต่ถ้าหินเยอะๆเนี่ยผมก็จะระเบิดเพื่อเก็บหินครับ แต่ถ้าเจอบางชั้นมันหินน้อยอ่ะ ก็ เจาะช่องลงไปเลยดีกว่า ปะพอแล้ว มาให้ดูแค่นี้ ยิ่งชั้นลึกๆ ของที่จะ drop ก็ดีขึ้นครับ ตัด โอ้ ผมเปลี่ยนไป up เป็นตีต้นไม้เดี๋ยวได้ hardwood นะ อ่ะ ไปดูคาคาสิโนก่อนนะ ถวยครบครับ เดี๋ยวค่อยตกปลา ไม่รู้ถึง quest ไหนแล้ว ผมก็ไม่ค่อยได้ทำ ไม่คิดจะเข้าละ ขี้เกียจ พูดคุยได้ คนนี้ก็จีบได้ เอ้ย ก็เรียกว่าเพิ่มหัวใจได้ได้แหละ ไอศครีม บีด อันนี้ star fruit seed รูพาบ มีแค่นี้เอง ไม่ไม่ไม่ได้ใช้ละ มันเอาไปหมักไม่ได้ครับ คือมันเก็บผลต่อเนื่องไม่ได้ไง มันเอามาทำ seed ก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็เลยจบแค่นี้แล้วกัน มันต้องผ่าน quest อะไรอีกผมไม่ได้อ่านเลย ดูซิว่าไง ไม่ให้ไปอย่างเดียวเลยว่ะ มี quest อยู่นะ ลอง search หาเอาเอง ไม่ไม่สดไง ไม่สดได้บทนั้น อ่ะ ตกปลากันดีกว่า รู้สึก ถ้าอยากได้ดาวดีๆนะ โยนเหวี่ยงเบ็ดให้มันไปไกลๆครับ ไกลๆขอบสระแหละ อย่าโหดนักดิ แต่ถ้าเหวี่ยงเบาๆก็จะได้ดาวห่วยๆ ถ้าเหวี่ยงไปไกลๆได้ดาวทองแทบตลอดฮะ เออ ได้สักที เอ๊ะ ไม่เห็นได้ <laughs> Sandfish ใกล้ครบเหมือนกัน fish tank sandfish และขาด pufferfish ได้ละได้ละ ใกล้ครบแล้ว fish tank อันนี้ต้องรอฤดูอื่นครับ สเตอร์เจียนนี่ดิ ไปตกแล้วไม่เจอเลยครับ เซ็งอยู่ ส่วนอีกอัน ผมไม่วีดอยู่นะ แบบไม่มีดาวแปดอัน แบบมีดาวไม่รู้กี่อัน แต่ไม่ถึงสิบ มันไม่นับรวมนะครับ มันต้องแบบมีดาวก็ต้องสิบอัน หรือไม่มีดาวเลยสิบอัน มันไม่ มันไม่รวมให้ <laughs> ก็โอ้โหเซ็งว่ะ ส่วนอันนี้อะไรอ่ะ แม่งไม่ drop เลย ซวยไป หรืออาจจะมีแต่ผมจำไม่ได้ก็ได้ ตกต่อ pufferfish เหยื่อจะทำเองก็ได้นะ ไอ้เขาเรียกอะไรอะ ตัวฮุกอะ เขาใช้คำว่าอะไรวะ ลืมไปละ แต่มันเปลืองแร่ไง แร่ผมก็เก็บแต่ทองก็เยอะโคตร มันต้องเอาแร่ไปทำอย่างอื่นด้วยไง เก็บสมบัติก็อยากเก็บอยู่นะ โอ้ยอย่าโหดนักเซ่ อย่าโหดนักเซ่ โอ้โห โอ้โห เดามันครับว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงได้ครับ ได้โคตรเยอะ ไม่มีดาวเลยวะ โอเค ตัวเดิมนะ โอ้โห เก่งกว่าเดิมว่ะ อ๋อ บ่อมันแคบไหมครับ คือตัวดาวเยอะมันแบบต้องอยู่ไกลๆฝั่งอะ แล้วจะมีอะไรอยู่ไกลฝั่งอะไร มันมีฝั่งอยู่แค่นี้ เขาตกกันบ่อนี้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเดินดู เดี๋ยวเดินดู ผมคงจะทำแปะไว้บอกกันว่า ลดคะแนนปู่นาทีที่เท่าเท่าไหร่ พอถ้าทางจะตกปลาเพลิน ขอขีดค่าได้ว่าได้ sandfish แล้ว เหลือ sturgeon walleye และ pufferfish อ๋อ pufferfish ต้องฤดูร้อนครับ และต้องวันที่ไม่ใช่ฝนตกด้วย ตั้งแต่เที่ยงถึงบ่ายสี่ โอ้โห อ๋อ อันนี้ตกที่ทะเลดีกว่า อ๋อ desert มีแค่ตัวเดียว พอ ตัดไม้ดีกว่า โชว์ขวาน เผื่อจะได้ทำคอกม้าสักที ตัดเร็วขึ้นเยอะเลยอะ ตรงนี้ลงไปได้ป่าวะ บางทีเขาก็ทำมอดให้ลงได้นะ แต่ผมก็ไม่อยากเปลี่ยนอะไรมากครับ ขอเล่นเป็นปกติไปแล้วกัน เขาเรียกว่าอะไร เคารพผู้เล่นน่ะ เคารพผู้ผลิต ที่จริงจะไปจีบแจ๊สนะเนี่ย มันวันอาทิตย์พอดีไง แต่ดึกแล้วล่ะ ดูท่าทางไปไม่ทันละ ก็แต่ก็ไปหน่อยแล้วกันเขาปิดบ้านเร็ว อ่ะเดี๋ยวสิ โอ้ไม่ทันละ ทุ่มหนึ่งละ อันสุดท้ายครับ เราลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่า ผมก็มั่นใจว่าได้นะ แต่อาจจะอื่นๆก็ได้ โคโคนัททำอาหารอย่างเดียวเลย เอออันนี้เก็บตรงนี้ อ่านจากทะเลทราย เก็บไปที่เดียวกับเห็ด เนี่ยยังไม่ได้ขายเยอะเลย อันนี้น้ำผึ้งแฟรี่โรสครับ ปลูกในฤดูใบไม้ร่วง ราคาดีดีสุด ดีจนแตกต่างจากอันอื่นนะ ส่วนเอ็กกระบองเพชรอเล็กนี่ก็บวก เอช พี โอเคอยู่ ก็พอดีอะตอนไปถึงดันนั้นก็เดินเก็บสักรอบนึงก่อน แต่ส่วนใหญ่เขาจะเล่นแบบใจร้อนกันนะ ก็คือ รีบลงไปเลยครับ ไม่มาสนอะไรพวกนี้หรอก เพราะเวลาต่อวันมันน้อย เผลอแป๊บเดียวหมดวันละ ก็ส่วนใหญ่ก็เลย ลืมอะไรได้ก็ลืมๆไปครับ รีบๆลงไป เดี๋ยวอันนึงไปใส่บันเดิล ไหนๆก็มาก็วิ่งไปหาแจ๊สซะหน่อย คือก็อยากให้หัวใจครบทุกคนเลยนะ แจ๊สนี่เราอ่านข้อมูลไว้แล้วไงว่า อันนี้ใส่อะไรอะไรบ้าง เออวันอาทิตย์ร้านหมูโอ้ปิดแล้วมั้ง สองทุ่มพอดีเลยว่ะโหเซ็งเลยช้าไปนิด ปิดพอดีเลย ครับ เดี๋ยวไปลง ท่อระบายน้ำกัน แชทปิดอยู่แล้ว ปิดเร็ว หกโมงเย็นก็ปิดแล้วอะ ดีอาร์ก็ปิดด้วย ในฤดูที่สองจะมีชื่อเค้นมาหนึ่งคน คือถ้า กลับบ้านดึกๆอะสักสามสี่ทุ่มอะเขาจะมายืนอยู่ตรงนี้ครับ ก็พอจะคุยได้ เก็บแต้มได้ ไอตัวนี้ก็จีบได้นะ เดี๋ยวไปดูคนแคะกันด้วยดีกว่า ผมเก็บอันนี้แล้วครับ รู้สึกจะ drop ยาก คือผมฆ่าแต่ตัว drop อันนี้ไง อันนี้ก็เลยเหลือ เห็นป่ะตีปลาไหลเมื่อกี้ก็ drop แต่สีดำ ตัวที่ drop สี อันที่ผมซื้อเมื่อกี้ก็เป็นตัวมัมมี่ ซึ่งมันไม่ค่อย drop ให้ เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันฆ่ายาก คือต้องตีให้ตายก่อนแล้วเอาระเบิดยัดครับ ผมก็ว่าโหเกินไป พวกนี้ก็คุยกันเต็มหมดแล้วล่ะ ฮานี่ เมียทิ้งลูกไว้นี่อีกแล้ว ตอนนี้ให้ อะไรวะลืมไป เอ้ยให้ของป่าได้นี่วะ เดี๋ยวเมียหึงอีก <laughs> พวกนี้ก็เต็มทุกตัวแล้วล่ะ สี่ทุ่มแล้วเว้ย เดี๋ยวไปดูคนแคระกัน คือถ้า เก็บไอ้นี่ได้อะ เก็บสโคลของคนแคะได้ครบสี่แบบอะไรพวกเนี้ย ก็จะคุยกับคนแคะรู้เรื่องแล้วมันจะขายระเบิดให้ เราก็ไม่ต้องไปคราฟเองครับ เก็บแร่ไว้ซื้อสดเลยดีกว่า เก็บแร่ไปทำอย่างอื่น ไม่รู้มันนอนหรือยัง จีบได้นะ ให้ของขวัญได้ โอ้ยังอยู่ครับ อันละพัน ผมว่าคุ้มกว่าทำเอง ซื้อเลยดีกว่า เฉลี่ยซะ ต้องการลงร้อยชั้นก็ต้องซื้อสักสองร้อยอัน เดี๋ยวมันก็จะได้ระเบิดก็ถ้าหินเยอะๆระเบิดแล้วก็ได้หินมามาเจาะเป็นช่องลงไปอีก คุ้มครับ แต่เดี๋ยวไปปลูกผักในฤดูกาลหน้าก่อนแล้วกัน ฮ่า โอ้มียาเพิ่มเลือดด้วยครับ โหเพียบเลย โอ้ถ้าคิดนี้ศัตรูจะไม่ตีเรา เนี่ยถ้าสู้กับมัมมี่ ลากมามาเยอะตีให้ตายแล้วระเบิดยัดครับ ซื้อระเบิดได้แล้วสบายใจแล้ว <laughs> ไม่กลัวใครทั้งนั้นครับ อ่าครับ ใกล้แล้ว คะแนนปู่ คงต้องเล่นต่ออีกวันหนึ่งเด็ดสินะแต่ผมไม่ต้องเล่นโชว์ก็ได้มั้ง โอเคครับ มาลุ้นกัน เก็บของกัน นอนหลังเที่ยงคืนก็ได้นะ มัน พลังมันลดไปไม่เยอะหรอก แต่อย่านอนหลังตีหนึ่ง อย่าให้ขึ้นถึงตีหนึ่งครับ อันนั้นมันจะลดพลังค่อนข้างเยอะ แล้วมันจะเสี่ยงด้วยว่ามันจะถึงตีสองก่อน ปลุกเมียทุกคืนเลยวะ แล้วก็สั่นเมียทุกคืนด้วย โอเคครับลุ้นกัน คุณปู่เข้าฝัน มาเลย อ่า อ่าดูกันให้เต็มเต็ม ไอหลานรักเอ้ย นี่ก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะ แต่ จากที่เรา ที่เคยพูดคุยกัน ตั้งแต่ หนูยังเล็กๆ จำได้ไหม ดูสิ หนูมาไกลแค่ไหนแล้วเนี่ย หวังว่าหนูจะไม่ลืมฉันนะ ไม่ลืมปู่นะ ฉันยังอยู่ ฉันอยู่ที่นี่มานานมากๆ อะไรวะ ร่างกายฉันเป็นส่วนหนึ่งของโลกนี้ บัดหัวใจของฉันยังเป็น ยังอยู่ใน Stardew Valley เสมอ โอ้ซึ้งจัด ปู่เอาคะแนนมาเลยดีกว่าปู่ เออจะ save ภาพลงดีกว่า จะได้สวยๆหน่อย โอเคกดทันละ เขาภูมิใจในตัวเรามากแล้วครับ เป็น farmer ที่ดีกว่าที่เขาคิดไว้ และที่เขาเคยเป็น เราปรับอะไรอ่ะ ตระกูลน่ะไม่ทำเสื่อมเสียชื่อเสียงแก่ตระกูลน่ะเป็นที่ภาคภูมิใจแก่ตระกูลนะ I can feel now ฉันรู้สึกได้ฉันรู้สึกว่า วิญญาณฉันแบบ ควรจะถึงเวลาที่ต้องไป จากไปจากโลกนี้แล้ว แล้วก็ bless you ขอให้เจ้าโชคดี หมดห่วงแล้วประมาณนี้ เอาละเว้ย อนาคตของฟาร์มของเรานี้ก็อยู่ที่ในมือของเราแล้ว Farewell bye bye โอเค โอ้ยฝันดี ปีที่สามครับ นี่ก็ภารกิจโอ้พรุ่งนี้ฝนตก แต่ไม่ขึ้นว่าฟ้าร้องอ่ะก็อาจจะไม่มี ฟ้าคะนอง ดวงวันนี้ดวงอย่างนี้อีกแล้ว จะซื้อระเบิดได้แล้วเมื่อไหร่ก็ไปได้แล้วครับ แต่ต้องไปซื้อหินมาเผื่อหน่อย ปีใหม่ก็ต้องจุ๊บดีวะ เมียกินอะไรดีอยากให้กินอะไรเปรี้ยวๆจังเลย เผื่อจะแพ้ท้อง ยัดทุกวันครับเหลือแล้วตอนนี้ ลูกก็ไปโตย ลากจำฟาร์มได้ไหม เออ โอ้เกิดอะไรอีก ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว สี่ดวงครับสี่ดวงครับ ไปผม อ่ะอยากเซฟภาพ แพม โอ้เพิ่งจะทำ quest เขาขอแบตเตอรี่เราไปครับ อยู่ดีส่งคืนมาซะงั้น <laughs> ถ่านรีโมทหาย โอ้โห นี่แหละครับวันแรกมันก็ต้องรื้อเยอะอย่างนี้แหละ โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปเล่นเองแล้วกันนะ ไปดูรับของก่อนแล้วกัน โหยากขึ้นเร็วมาก ก็มารับของ เรียบร้อยครับ Statue of อ่านไม่ทัน เรียบร้อย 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 แล้วมันก็จะ drop แร่อิริเดียมนะให้ทุกอัน ผมจะทำฟาร์มทันไหมวะเนี่ย ไม่ต้องโลภก็ได้นะ เราก็เก่งนะ ไปไว้ในบ้านกันฟ้าผ่าดีกว่า ไว้ไหนดี โอเค ตื่นมาก็รับแร่เลย <laughs> โอเคครับ แค่นี้แล้วกัน เห็นแล้วไหมว่าทำได้จริง ไม่ยากด้วย ก็เป็น quest เพื่อความตื่นเต้นแล้วกันครับ หลังจากนี้ก็จะลองเล่นให้สนุก เดี๋ยวก็ลองหลายๆอย่างมาให้เห็นแล้วก็ค่อยเล่นแบบเนื้อเรื่องอีกทีนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ อ่ะ กดผิดอีก เอ้า